น้องกราบสาธุเจ้าค่ะน้องกราบสวัสดีเจ้าค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านอาจารย์นฤมลวุฒิการ ไงผลการเดินมรรคของ ท่านอาจารย์นฤมลวุฒิการในระดับวิชาปริญญาสูตร
เจ้าค่ะ
อากาศสติ ที่จะเข้าสู่วิชา อิทธา พอเข้าใจไหม
พอเขา
มีอะไรบ้างที่ยังไม่เข้าใจอีก
ก็ ยัง เป็นแล้วแต่นัยยะเจ้าค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
หมายความว่า
หมายความว่า คำถามกว้างไปหน่อยเจ้าค่ะ หมายถึงเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะข้าพเจ้าไม่รู้เข้าใจอะไรเจ้าค่ะน้อมกราบขอขมาน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ
อ๋อเหรอ ตอนนี้ท่านเดินมรรควิธีนี่ ท่านเดินนี่อย่างย้อนกลับ มาดับผัสสะ คือเริ่มขั้นตอนใหม่ใช่ไหม
มาวิชาปริญญาสูตรเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ปะ
ทำ
หรือยังไง
เหมือนขั้นตอนที่ท่านอาจารย์บอกเจ้าค่ะ
สาธุ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดปัญหาอะไรท่านก็จะต้องกลับไป
ตามนั้นเลย
ขึ้นต้นใหม่ถูกต้องไหม
เจ้าค่ะ
แล้วผลเป็นไงครับ
ผลก็คือ ก็ดีเจ้าค่ะ
ดียังไงอธิบายให้ฟัง
สงบระงับกว่าประณีตกว่าเดิมเจ้าค่ะ แรกๆก็จะหยาบหน่อยเจ้าค่ะจะมีความกระเสือกกระสนทุรนทุรายอยู่ แล้วก็ ละเอียดเข้าไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นเจ้าค่ะ หมายถึงสภาวะทางกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารเนี้ยเจ้าค่ะ
สาธุ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะอาจารย์ เขาก็ละเอียดขึ้น
ต่อไปขั้นตอนต่อไปเนาะขั้นตอนต่อไป
เจ้าค่ะ
ก็ เวลาท่าน ขั้นตอนเนาะ ก็ไม่ต้องเริ่มใหม่ต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องเลย เข้าใจไหม ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ขั้นตอนต่อไปนี่คือต่อเนื่องเลย คือต่อไปได้เลยอะไรผิดอะไรก็ไปต่อเลย เข้าใจยัง
ในระหว่างนอกภายนอก
ในระหว่างการเดินมรรคทั้งภายนอกและภายใน
ค่ะ
เช่นการเจริญ
เมตตา
เมตตาอยู่
เจริญเมตตา
แล้วก็มีการสะดุดองค์ธรรมนี้องค์ธรรมนั้นก็ไปต่อได้เลย
เจ้าค่ะ
กำหนดสภาวะแล้วไปต่อหรือการ
ก็ เจ้าค่ะ
ที่จะมาท่องวิชาสัพปริสธรรมสูตรก็ไปต่อเลย กำหนดใหม่แล้วก็ไปเลย อาจารย์ยังไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่
เจ้าค่ะน้อมกลับ
แล้วธรรมดานี้ท่านอาจารย์ก็ต้องไปเริ่มข้อที่หนึ่งใช่ปะ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองใช่ปะ
บางครั้งก็ต่อบางครั้งก็ไปเริ่มแล้วแต่สถานการณ์นั้นๆเจ้าค่ะ
แล้วแต่ไม่ได้ครูบาอาจารย์ไม่ได้สั่ง
อ๋อเจ้าค่ะ
ท่านต้องทำตามเหมือนเดิมทุกอย่างใช่ไหม ท่านไปแล้วแต่ถ้าเท่ากับท่านไม่ได้เดินมรรคตามครูบาอาจารย์ใช่ไหม
อ๋อน้อมกลับขอเข้ามาเจ้าค่ะก็เดินตามนั้นแต่ว่า ตามนั้นนะเจ้าค่ะตามที่ท่านอาจารย์กล่าวเจ้าค่ะ
ตามนั้นตามนั้น ตามอะไรมันคือยังพูดอยู่แบบนั้นตอนนี้เปลี่ยนท่านะ
เดิ นไป1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยก็ต่อไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ก็คือตามขั้นตอน
เจ้าค่ะ
นะครับตามขั้นตอนนะเมื่อเดินมาระยะหนึ่งครูบาอาจารย์ก็ดูความก้าวหน้าเมื่อดูความก้าวหน้าก็จะปรับมรรควิธีให้
ตามขั้นตอนเจ้าค่ะ อ๋อเจ้าค่ะน้องกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
นะปรับมรรควิธีเพื่ออะไรเพื่อทัน การต่อกิเลส แล้วก็อินทรีย์สูงขึ้น มีกำลังสูงขึ้นเพื่อจะ เท่าทัน รู้เท่าทัน ในอารมณ์อยู่ นะ เข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ท่านไปทำเองเปลี่ยนเองไม่ได้นะมักไม่งอกเงย
เจ้าค่ะ
นะที่เดินผ่านมาก็แบบนี้ไม่ใช่หรอ ก็ต้องรอครูบาอาจารย์มาให้
เจ้าค่ะรอครูบาอาจารย์มาก่อนมาบอกก่อนเจ้าค่ะ
เพราะนั้นไปทำเองอะไรเองก็จะมีผลทันทีนะครับพระองค์ก็ตรัสไปแล้วเป็นผู้เดิน นะแต่ครูบาอาจารย์ก็เป็นผู้ชี้ทาง นะ เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
น้องกลับขอเข้ามาน้องกลับขอโอกาสเจ้าค่ะ
เชิญ
ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าลมดับหรือยังเนี่ยเจ้าค่ะเหมือนกับเขาดับไปแล้วเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาไปตามสภาวะ
เจ้าค่ะ
ในระดับนี้เขาจะเป็นยังไงไม่ต้องไปสนใจเรื่องลมแล้วจบ
เจ้าค่ะ
ไม่สนแล้วเขาจะดับไม่ดับก็จะก็เป็นมัชฌิมา
อ๋อ เจ้าค่ะ
เป็นสภาวะปัจจุบันหมดแล้ว เข้าใจไหมเป็นสภาวะมีในสิ่งที่ไม่มีมีในสิ่งที่ไม่มีมีในสิ่งที่ไม่มีมีในสิ่งและก็ไม่มีในสิ่งที่มี ไม่มีในสิ่งที่มีไม่มีท่านจะไปสนใจลมดับท่านก็มีตัวตน รู้ยัง
ไม่รู้เจ้าค่ะ
ถ้าท่านไม่สนใจ ลมดับ ท่านก็หมด สภาวะถ้าท่านยังไปจ้องว่าเอาดูเขามีอัตตาไหม
มีเจ้าค่ะ
รู้ยัง
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นถึงพูดไปตั้งเยอะแยะฟังไปเยอะแยะเลยเห็นไหมต้องมาท่านเองปฏิบัติเองติดหมดเลย เข้าใจยัง
เจ้าค่ะ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เพราะนั้นก็คำถามนี้ก็ถึงบอกว่า ไม่ต้องเริ่มต้น ท่านสามารถต่อเนื่องได้เลย
เจ้าค่ะขอบกับพระคุณเจ้าค่ะ
ที่ผิดก็ต่อเนื่องเริ่มต่อเนื่อง
เจ้าค่ะ
แล้วก็ในสภาวะเขาจะมีในสิ่งที่ไม่มีไม่มีในสิ่งที่มีท่านจะต้องเข้าใจไปในสภาวะภายใน ในภายในแล้วก็ออกมาสู่นอกสู่นอก เขาจะประสานรวมเป็นหนึ่งและอยู่มัชฌิมาทันที
เจ้าค่ะ
ถ้ายังไม่ถึงตรงนี้ก็ยังมีอัตตาตัวตน เห็นไหมคำพูดง่ายๆแต่เวลากระทำปุ๊บ ยังไม่ได้ก็ปรับใหม่ไม่เป็นไรครูบาอาจารย์ก็มาปรับให้แล้ว แต่อะไรอย่างนี้
ใช่แล้วเจ้าค่ะน้อมกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์
แล้ววันนี้ตอน ท่านอาจารย์จินตนาแล้วรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์
นะรู้เรื่องแต่ท่านบรรลุไปแล้ว
เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนากับท่านด้วยเจ้าค่ะ
แต่ ยังคำตอบในสิ่งที่ท่านกล่าวยังไม่ถูกเลยเห็นไหมรู้แต่รู้ในระดับอะไร เพราะนั้นการรู้จึงรู้เป็นงานในเบื้องต้นหรืองานในท่ามกลางหรืองานในที่สุดเห็นหรือเปล่า
เจ้าค่ะ
ไม่รู้เรื่องคำว่ารู้เรื่องคำเดียวแต่ความเข้าใจเนี่ยเข้าใจแต่เข้าใจแค่ไหน ใช่ไหมเพราะนั้นความเข้าใจจึงมีงานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุด
อ๋อเจ้าค่ะ
แต่เข้าใจระดับไหนอ๋อตรงนี้ยังไม่ถึงงานในเบื้องต้นเลยตรงนี้ก็แสดงว่าไปเข้าใจในระดับ ลงไป ก็คือวิชาสาอุวิชา เข้าใจยัง
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นอินทรีย์ก็ถึงจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆปรับค่อยๆปรับไม่ใช่อยู่ดีท่านจะ รู้เรื่องไปหมดเนี่ยไม่มีหรอกเหมือนครูบาอาจารย์ที่ท่านบรรลุมา ท่านก็ต้องศึกษามาระดับหนึ่งแล้ว เราถึงจะเข้าสู่ระบบแต่เพราะฉะนั้นการบรรลุจึงบรรลุสามลำดับ สามระดับนะ
เจ้าค่ะ
งานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุดไม่ใช่อยู่ที่บรรลุที่สุดหมดเลยโอ้ยเก่งกันหมด
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่นะฮะออกจึงให้ไว้ สามระดับหมด ของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ใช่ไหม ศีลสมาธิปัญญา มานั้นวิชาวิมุตติวิชาสาอุวิชาโนเป็นวิชาคู่กันแล้วก็วิชามัชฌิมา ใช่ไหมวิมุตติก็มีสามระดับไปนะว่า ภาษาก็มีสาม
เจ้าค่ะ
แม้ธรรมองค์จะมีสามหมดนะ แต่ว่าไปแยกยังไงแยกยังไงแบ่งแยก คงมีระบบไว้ให้หมด พอเข้าใจไหมอย่างเงี้ย
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เพราะนั้นความพระองค์จึงประมาทไม่ได้
เจ้าค่ะ
ประมาทเมื่อไรพัง เพราะนั้นความประมาทพระองค์ก็เตือนไว้แล้ว เวทนาพระองค์ก็ให้ไว้แล้ว ตัณหาพระองค์ก็ให้ไว้แล้ว ใช่ไหมสามองค์ธรรมหลัก แล้วมีประมาทเมื่อไหร่พังเมื่อนั้น
เจ้าค่ะ
มีประมาทเมื่อไหร่ปุ๊บเวทนาเข้ามีประมาทเมื่อไหร่ปุ๊บตัณหาที่คอยกระซิบเข้า เพราะฉะนั้นจุดรวมขององค์จึงสำรวมอินทรีย์ เห็นไหมให้บริบูรณ์ทำให้ สำรวมแล้วจิตตั้งอยู่ สำรวมแล้วถึงจะบรรลุจิตตั้งอยู่ เห็นหรือยัง คงมีสามระดับหมดนะ ไม่ใช่ไก่กาไม่มี อะไรเลย ฉันจะไปนิพพานแต่รู้ว่านิพพานเป็นไง ฉันจะไม่อยู่แล้วอัตตาฉันจะเป็นอนัตตารู้เหรอ คำนี้คืออะไรหมายถึงอะไรแล้วทำยังไงมีเส้นทางเดินยังไง จะทำยังไงให้หมดอัตตา อัตตามีกี่อย่าง เห็นไหมครับคงมีเป็นระบบไปให้หมด อัตตาหนึ่งอัตตาสองอัตตาสามหมายถึงอะไรจะต้องเดินทางผ่านมาอย่างไร มาศีลสมาธิปัญญา นะ เข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะน้องกราบสาธุ
ไม่เป็นไรนะก็ค่อยๆศึกษาไปอย่างนี้
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นครูบาอาจารย์ก็เดินทางผ่านมาทางเดียวกันหมด
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นข้ามขั้นตอนได้ไหม
ไม่ได้เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกราบสาธุ
ไม่ใช่ฐานะเลยนะ
เจ้าค่ะ
อย่างนี้ไปข้ามขั้นตอนแล้วก็ ตัวเองจะไปเป็นศิษย์พี่ไม่เป็นไม่ได้ ต้องเป็นไปตามที่พระองค์ทรงตรัส อนุสาสนีปัญหาก็เกิดตามระบบ ไหมอนุสาสนีปัญหาไม่เกิดไปคิดว่าตัวเองเกิดอนุสาสนีปัญหาตัวเองยิ่งใหญ่ก็เสร็จหมดพัง ใช่ไหมตัวเองไม่มีสภาวะกายเบาจิตเบาไม่มีสงบระงับอันนี้เป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ด้วยไปแบบกาดเผาๆว่าตัวเองมีพังชีวิต นรกเล่นงาน ไฟไหม้บนศีรษะ นะครับเพราะนั้นสงบแบบพระองค์สงบเหมือนที่ท่านศึกษาก่อนที่ยังไม่เข้ามาในระบบพระองค์ สงบต่างกันไหม
ต่างกัน
สงบแล้วมาดูนะครับ
ไม่เหมือนกันเจ้าค่ะ
ใช่ไหม ที่ท่านเคยทำนะ ทำไมมันเล่าร้อนมันกลับมามันยังเถียงคนโน้นยังว่าคนนี้ยังยิ่งใหญ่มีตัวตนเยอะแยะแต่พอมาปฏิบัติแบบพระองค์ ก็ค่อยๆปล่อยวางตามลำดับลำดับและสงบจริง ระงับได้จริง ปานีได้จริง เป็นธรรมชาติได้จริงไม่ได้บังคับขู่เข็น เห็นไหม นั่นจึงมีอะไรที่แตกต่างกันมหาศาลอย่างสิ้นเชิง นะครับเพราะนั้นทำพระองค์ทำให้เปลี่ยนจิต พระองค์จึงตรัสบรรลุด้วยภาวนาบรรลุที่จิต ไม่ได้บรรลุด้วยการข่มด้วยการบังคับ ด้วยการถือเอาไม่มี มันจึงเป็นการบรรลุด้วยมรรควิธีขององค์ล้วนๆ เป็นไปตามลำดับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไล่ไป เนี่ย แต่ของง่ายๆจากมันยากหมดใช่ไหม
เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกับสาธุ
มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
สิ้นสงสัยยัง
ไม่สงสัยแล้วเจ้าค่ะ
ไม่สงสัยแล้วทำไมเมื่อกี้ยังสงสัยอะไร
ไม่รู้เจ้าค่ะ
ไม่รู้สงสัยอะไร ไม่รู้แต่มันมีตังหงิดตังหงิดใช่ไหม
ไม่รู้เจ้าค่ะให้อาจารย์ให้ทำอะไรก็ทำเจ้าค่ะ
อันนี้ แล้วทำแล้วดีไหมล่ะ
เจ้าค่ะ ดีเจ้าค่ะ ดีหมดแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เหมือนพระพุทธองค์ให้ไป
สาธุ
ลง
ไปเปรียบเทียบไม่ได้เปรียบเทียบกับพระองค์ไม่ได้เราเป็นเพียง
โคลนก็ไป อ๋อ เพียง
พระสาวกเนาะ
ก็เป็นผู้ถ่ายทอดเจ้าค่ะสืบทอดเจ้าค่ะ
ไปเปรียบเทียบพระองค์ไม่ได้
พระธรรม
นะก็เราก็เป็นผู้บอกทางที่เราส่งให้ไว้เฉยๆนะ
เจ้าค่ะ
ได้รับธรรมจากพระองค์มาเท่าไหร่ก็เท่านั้น ไม่ได้มาหมกเม็ดไม่ได้มาเก็บไว้
เจ้าค่ะ
ไม่ได้มาเรียกรับผลประโยชน์ทำพระองค์ไม่มีผลประโยชน์ นะครับให้ด้วยการอนุเคราะห์ เกื้อกูล เป็นลำดับลำดับแล้วก็ไม่ขี้เกียจด้วย ไม่ใช่วันนี้ฉันอยากจะให้พรุ่งนี้ฉันไม่อยากให้ฉันหมั่นไส้แกไม่ได้
เจ้าค่ะ
นะครับเสมอ ต้องให้เสมอหมด นะครับแต่ถ้าผู้ที่ยังไม่ได้ถึงธรรมนี้ก็นึกจะให้ก็ให้นึกไม่ให้ก็ไม่ให้ขี้เกียจไม่สนใจนี่ไม่ใช่พวกนั้นนี่ไม่เคยเอาอะไรมาให้ฉันเลย ไม่ต้องให้ทำมัน แบ่งแยกกันท่านไม่ได้ ของพระองค์ไม่มี นะครับ ถ้าผู้ใดปฏิบัติถูกต้องก็ ถือว่าเป็นบุตรเป็นโอรสถ้าผู้ใดยังปฏิบัติไม่ถูกต้องก็ถือว่าเป็นผู้ที่ มีบุญแต่ยังเข้ามาไม่ถึงเข้ามาไม่สุด ก็ยังต้องให้การอนุเคราะห์ตามเหตุปัจจัย ตามเหตุปัจจัย ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าทิ้ง แต่เป็นตามเหตุปัจจัยที่ควรจะได้รับ จะมาฟูมฟายฟูมฟักภายหลังไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับธรรมแล้วสุดท้ายไม่ได้ปฏิบัติก็ไม่ได้เสียใจอะไรก็เป็นธรรมชาติเพราะว่าต้อง ถูกมาร เข้าสิงกาย จากกายพรหมก็กลายเป็นกายปุถุชน จากความเป็นพระอริยะก็เป็นปุถุชน เห็นไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ละท่านที่เป็นศิษย์พี่และศิษย์น้องที่ปฏิบัติแล้วออกจากการเดินมรรคก็มีไม่ใช่ไม่มี ก็ไม่เป็นไรนะอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็อยู่ที่บุญที่ได้สั่งสมกันมา เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบขอบพระคุณน้อมกราบ อนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุ